รองหัวหน้าสอทขอโทษ เคยเป็นประธานเสื้อแดง ลั่น เผาบ้านเผาเมืองไม่ได้สั่ง เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายสุพลฟองงาม รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยหรือสอท และประธานภาคอีสานของพรรค กล่าวระหว่างเปิดตัวผู้สมัครสสภาคอีสานของพรรคจำนวน สามสิบสอง คน ตอนหนึ่งว่า ขอเล่าเหตุการณ์ สิบหก ปีแห่งความขัดแย้งตั้งแต่ปี สี่แปด เกิดม็อบไล่รัฐบาล จนถึงทุกวันนี้พรรคการเมืองเถียงกันเป็นคนละฝ่าย สาดสีใส่กัน แปด ปี นายสุพลกล่าวต่อว่าขณะนี้ประเทศต้องกู้วิกฤตด้วยมือพี่น้องประชาชน ต้องกู้วิกฤตด้วยระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น การปฏิวัติไม่ใช่คำตอบ คำตอบอยู่ที่พี่น้องประชาชน เลือกให้เป็น คิดให้ถี่ถ้วน อย่าใช้อารมณ์ในการเลือก ใช้เหตุผลในการเลือก ให้ตนเป็นรัฐมนตรีแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ไม่เป็น เพราะไม่มีความรู้ด้านนั้น ต้องเอาคนเก่งมีประสบการณ์ บ้านเมืองถึงจะไปได้ เพราะฉะนั้นพรรคนี้ตั้งขึ้นมาต้องการแก้ไขปัญหาปากท้องเศรษฐกิจเป็นอันดับแรก ต่อมาคือก้าวข้ามความขัดแย้ง ดังนั้นปัญหาบ้านเมืองในรอบ สิบหก ปีแห่งความขัดแย้งที่ผ่านมา ทหารบอกว่าถ้าไม่มีความขัดแย้ง ไม่โกงกิน ไม่เผาบ้านเผาเมือง ก็ไม่ปฏิวัติ นี่คือทหาร มีเหตุเพื่อห้ามคนตีกันแล้วจะรีบไป แต่ดันอยู่ถึง แปด ปีแล้วทุกวันนี้ ฉะนั้นเรามาร่วมกันสร้างอนาคตไทยเชื่อว่าถ้าเอาผู้นำประเทศแคนดิเดตทั้งหลายมายืนใส่กัน มาอ่านคุณสมบัติใส่กัน คนที่มีความรู้ความสามารถ คนที่มีประสบการณ์มีผลงาน และที่สำคัญที่สุด พูดได้เต็มปากว่าเป็นคนดี พิสูจน์แล้วเป็นรองนายกกี่ครั้ง รมว.คลังกี่หน แก้วิกฤตมามากมาย มีใครดีกว่านายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยหรือไม่ ผมขอโทษพี่น้องประชาชนผิดไปแล้ว ก่อนหน้านี้ที่ใส่เสื้อแดงผมเคยเป็นประธานเสื้อแดง แต่ตอนเผาบ้านเผาเมืองไม่ได้สั่ง ตอนนี้เวลาดูแผนที่ประเทศไทยทางการเมือง เจ็บปวด แผนที่อีสานกับเหนือสีแดง ภาคกลางภาคตะวันออกสีเหลืองแดงแจมหน่อยๆ ภาคใต้เป็นสีเหลือง ผมเจ็บปวด ประเทศไทยต้องไม่มีแบ่งสี ไม่สามารถแบ่งประเทศได้โดยสี เพราะเราเป็นคนไทยเหมือนกัน อย่ามาแบ่งสี อย่ามาเหลืองทั้งแผ่นดินอย่ามาแดงทั้งแผ่นดิน อย่าเอาชื่อหัวหน้านปช.มาให้ผม ผมไม่เอา ผมพอแล้ว นายสุพลกล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.